สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันพฤหัสที่ 31 กรกฎาคม 2568 ตอนนี้เป็นเวลา 11 นาฬิกา 36 นาทีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ พุทธมณฑลสาย 2 นะครับท่านผู้ชม ดูดีครับ <laughs> โอ้ เต็มระบบ มีกี่คนครับ
จักคนสี่คน
อ๋อ
บ่ได้เต็มด่านเด้สี่คน
นี่ครับ จุดนี้จะเป็นพุทธมณฑลสาย2นะครับ ก็ควันดำครับทุกคน ด่านควันดำ นี่ <laughs> ใครที่ควันดำครับ ก็ไปปรับปรุงแก้ไขด่วนนะครับ นี่ครับเป็นโต๊ะนะครับที่ออกไปสั่ง ไปที่โดนแล้วก็ไปปรับปรุงแก้ไขครับเพราะว่าจราจรกลางกองกำกับการหน้าเขาก็ คุมเข้มนะครับนะ ช่วงนี้ เป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารกล้านะครับณเวลานี้อยู่ที่ ชายแดนกัมพูชาครับ ทุกๆคนเลยนะครับแต่จุดนี้ก็หน้าที่ครับนะตำรวจเขามีหน้าที่อยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ ชายแดนหรอกครับ ก็ประมาณนี้ ใครที่ควันดำก็ไปปรับปรุงแก้ไขครับถ้าไม่อยากจะโดนจับโดนปรับ ตำรวจจราจรกลางก็ เต็มระบบนะครับตรงนี้ ฝากไว้แล้วกันนะครับ ใครที่ใช้รถเครื่องยนต์ดีเซลครับดูเดียว เห็นไหม ก็ไปปรับปรุงแก้ไขด่วนนะครับถ้าไม่อยากจะโดนจับโดนปรับ นี่เห็นไหม ชายแดนยังไงก็ตามนั้นนะครับนะแต่ทางนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ จราจร เต็มระบบอยู่แล้วเอา นี่ ไม่ดำไม่ต้องกลัวครับแต่ถ้าใครดำก็ไปปรับปรุงมาก่อนนะครับจุดนี้ก็ อยู่เรื่อยนะครับนะ หรือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์อีกสำคัญอีกจุดหนึ่งในกรุงเทพมหานคร เนี่ย ผู้คนนี่ก็มาใช้เยอะนะครับตรงนี้นะครับถนนเส้นนี้เป็น รถขนส่งเยอะนะครับมีจำนวนมากเลยที่เข้ามาใช้เนาะ ด้วยความปลอดภัยทุกคนนะครับเห็นด่านแล้วก็ อย่าขับรถเร็วนะครับนะ